มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มากิน มากิน เนื้อย่างด้วยกันค่ะ เนื้อย่างหลังบ้านเลยนะคะ มีหลายอย่างมาก
Mowing. Okay.
ไปเอาจานมา ย่างกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดๆ ฝรั่งถูกใจสิ่งนี้ อร่อยไหมคะ
Oh.
แซลมอน
Can I grill the fish?
ชิ้นใหญ่เกิน คุ คุสมอ คุสมอ โอเค มีการตักให้เมียด้วยนะคะ คน คน ถ่ายก็ถ่ายไปคนกินก็กินไปนะคะ
There won't be any left for everything.
นี่
Got a bit of this.
ปุ่นไปเอาจานใส่เบอร์เกอร์
Come here. Here. Where it goes.
Can I grill?
น้องค่ะ กินกันหลังบ้านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูแซลมอนใหญ่มาก
Yeah, put that in the bin.
น้ำจิ้มทำเองค่ะ น้ำจิ้มทำเองนะคะ อืม มาค่ะ มานะคะเพื่อนๆค่ะ
No.
No. We've got two here. What's that matter?
อร่อยไหมคนสวยคะ
Yeah.
กินไปย่างไปนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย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 เอาวางดีๆเอาวางดีๆไปเอาจานขึ้นมาไปเอาจานขึ้นมาไปเอาจานขึ้นมาโอ้ยเหนียวติดตอนเนี้ยนะ เนี่ย น้ำมันก็เยอะด้วยหมูสามชั้นตอนนี้ไหม้หมดแล้วกินไม่ทันนะคะ Turn turn the fire down ค่ะเบะลดไฟด้วยค่ะพ่อใหญ่ค่ะ ร้อน น้ำมันเยอะมาก
I don't really like it.
Don't like what?
กินค่ะ กิน
What, burger? Do you want burger? Do you want a burger? Eh?
เอาไปหาผีทั้งต้น
A burger? You don't like it?
Gonna put some in my money.
ตักให้พ่อใหญ่นะคะ อ่ะ
Mm-hmm.
อันนี้ก็คือจะเป็นบวบ เป็นบวบของฝรั่ง เอามาย่างกันแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ เยี่ยเหาะ ร้อนเป่าด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าตักแล้ว อยู่จะกินได้เลย มันร้อนค่ะ พ่อใหญ่ค่ะ อยู่ไม่รู้เหรอคะว่ามันร้อน แซลมอนคำใหญ่ๆ คำโตๆมาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม เทิร์นมา
What?
ไฟ
Oh.
เย่ อืม แมงวัน สุดยอดมาก แซ่บไหมคนสวย
Yeah.
เนื้อย่างกันหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ มากินเนื้อย่างด้วยกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนื้อย่าง ย่างกันสดๆ ย่างกันหลังบ้าน เนื้อย่างบายแม่สมศรี ชีวิตในต่างแดนวันนี้นะคะ เนื้อย่างเด็ดๆ เราทำกันกินเองค่ะ ชอบรสไหน เราก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราทำกันกินเองค่ะ คนสวย เอาถ้วยมาอีกค่ะ
Were all the kids running under the water?
คนสวยต้องกินเส้นมาม่า ด้วย
Well, do. Come on, come here with a fantastic story.
And the next,
I did as well.
Hmm?
why'd you put it on my hand?
I did as well. There's even a video of it.
เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อกี้ตัก ตักเส้นมาม่าให้ลูกสาวลวกมือนะคะ นางวิ่งเข้าบ้านไปเอาน้ำเย็นใส่มือ ก็คือนี่แหละค่ะ เกิดเหตุไม่คาดฝันของร้อนๆเนาะสำหรับเด็ก บางทีเขาก็ไม่ระวังเมื่อกี้แม่ตักมาม่าให้ลวกมือนะคะ นี่ตอนนี้ก็ไหม้หมดแล้วนะคะ คนย่างก็ย่าง เพราะว่าย่างไปด้วยถ่ายไปด้วย คนกินมีหน้าที่กินอย่างเดียว เพราะว่าย่างไม่เป็น ใส่ไปหมดเลยนะคะ ไก่ของเรา มีทั้งไก่หมักไก่หมักหมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีชอบกรอบๆนะคะ You like aubergine? You want some more aubergine? If you want some more, have to cook more.
Obviously, that's all right. Isn't it?
อ่า คอเจ๊
Oh, yeah.
Yeah. บวบฝรั่ง Nice. นี่บวบฝรั่งค่ะ พ่อใหญ่ชอบเอามาย่างแบบนี้ ย่างครั้งแรกให้พ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่บอกว่าอร่อย ก็ไปหั่นมาย่างอีก ทีแรกคิดว่าจะไม่อร่อย แต่รสชาติอร่อยค่ะ บวบฝรั่ง เรากินเนื้อย่างกันที่หลังบ้านแบบนี้เลยนะคะ เตาก็ได้มาจากเมืองไทย แบกมาด้วยค่ะ เนื้ออ่าเตาไฟฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ Darling, put it in the
What?
sink, please. มาค่ะ กินเผื่อเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เนื้อย่างสดๆหลังบ้าน สิ่งที่ขาดไม่ได้ในหม้อน้ำซุปของเราก็คือ เส้นมาม่ามาค่ะเพื่อนๆค่ะมากินด้วยกันขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่สมศรีขออนุญาตขอตัวทานต่อนะคะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ